สวัสดีพี่น้องมากินข้าวกันเนี่ยเนี่ย เจียวตำเอง ทอดปลาทู กินง่ายอยู่ง่ายพี่น้องมา มีอะไรก็กินนะหืมเอาใหม่ก็มีอะค่ะห้ามไปเอามา บ่เราเอาใหม่ย่ายมาต้มเนาะ กินก็เจียวแบบมาเจียงก่อน ไม่เลยไม่ค่ะ
หือ
จะเอาเก้าอี้มานั่งกินอะไรฉันได้เก้าอี้อะค่ะเวลา
บ่เป็นหยัง
นั่งแบบ
ขี้โก้ขี้เกียจ ขี้อิหยังก็บ่อยากไล่เด้อคุมื้อ
อืมอาหารกินนะ กินเบิดอาจารย์ ขอกิน มาขึ้นทางงานลง มันยังว่าทำโจกมันกินน่ะนางงามบ่กินเด้อ ชอบของสดๆ ยามกินปลาทูโดนๆกินเทื่อก็แซ่บ แต่ว่ากินแล้วมันอยากคันในหนาในตา
จักสิควรไปหยังสั่งน่ะ อืม ลมเขาก็พัดมาทางนี้อยู่
เพชรทั้งเพชรทั้งขวัญคอนเสิร์ตมา อืม
อือ ไว้หั้นแหละ
อืม
ควรยังได้เลือดอยู่
โอ้ยหนังมากเลย ถ้าหนังมาจะจับหนึ่ง ก็เขาบริจำเนาะแต่ว่าบริหารขาด
มันก็จะจำแต่ที่แรกไปเถอะ
ความระว่างค่ะ ที่ร้านจากนั้น
อืม
ขอบคุณนะคะว่างอะไร
นะเอานะ
ยังนี่วะ เอ้า
มันหอน
มันร้อน
โอ้
ขอว่าค่ะเพิ่นบ่อยากว่างสถานนำกันเนาะบางคนเพิ่นกินบ่ได้ จีนังซั่นน่ะ แต่คือบ่ซับให้ก่อนนะคะ
โอ้ยมัน
ผ้าอีโต้ซับๆน่ะ น้องเจ้าขาวมั่งเนาะ อืม ขอจับอืมจ้องมาหวาน พาเพิ่นยายจอยน่ะเนาะ
เผ็ดบาด
เผ็ดว่ะเผ็ดหลังมันจวง กินเผ็ดน้ำยังสวง เขาก็ฮ้อน เขาก็ฮ้อนเจียวกับเผ็ด
เอาว่าปลด
อืม เอามันอยู่ส่วนเนาะ
อืม อืม
อืมก็จะทางเหมือนกวนมือสิเนี้ย เออ กินไปหายไป
อ้าวเท่า
คนอื่นไม่ทำขังก่อน
เท่าทะลก
นี่ก็อีกทั้งนั้น อืมเอาให้เรา
ที่นั่งลงใช่ไหม
อืม
ยืนนั่งก็ได้เอาเถอะ
ก็ให้นั่งเลยเถอะเว้ย ถึงไหมล่ะบ่ถึง
<laughs> อ่ะกินในที่ปลาทูมีอยู่
บ่อยากให้กินปานใดแหล้วเพราะว่าเข้าห้องก็นอนดีๆดอนอนแบบ
เถาเลยเนาะเขาว่าจะเถาเลยเนาะ
บ่สนใจอิหยังเลยอิหยังเข้ามา บ่ได้ลุกแหละ ถ้าทับแต่มุ้งเราไว้แล้วก็รื้อมุ้งเรา
ภาพโมกมาเนาะ
ทับแล้วก็รื้อมุ้งเราขึ้นยุงเข้าไปกัดข้อยสี่ห้าตัว ทับแล้วมันปีนหั้นนะ พอมันปีนเล็บมันก็ก่อมุ้งเราเงิง พวกทาขาวก็ทาขาวอยู่แล้ว
หงายขึ้นย่างลอยแล้ว
อืมมันสีแม่เว้ย อืม สบายแบบนี้ อืม
ขอบคุณหลายๆค่ะแล้วคลิปนี้เราซ้ำเนี่ยแล้วค่ะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ค่ะ